แล้วก็จะมีต่อไป
ปั๊มเลยน้องปั๋มเลย
น้องปั๋มเลยนี่แม่เสือสาวของเรา
แม่เสือสาวเป็นน้องที่มี
ก็
power มีพลังอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็เปรียบเรานึกถึงว่าเพลงที่ออก พลังเยอะๆแล้ว ก็นึกถึงสัตว์ที่มีพลังอะเนาะก็เลยนึกถึงเสือ
แล้วเป็นเทรนด์ปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นเทรนด์ปีหน้าด้วยอะไรอย่างงี้
ซึ่งมันเป็นเทรนในปีหน้าที่จะมาอีก ไม่ใช่ว่าหมดปีเสือไปแล้วเขายังใส่เสือกันพี่ป้อม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เขายังใส่เสือกันอย่างเงี้ยค่ะ
คนต่อไป
มาถึงนี่ดีกว่าเสือสาวของเรา <laughs> น้องปั๋มเลยครับ ตัวแม่ของบ้านเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องปั๋มมาในแนวไหนครับ แนว Animal Planet หรือว่า National Geographic อะไร <laughs> ขออธิบายสไตล์ของจอ
เพื่ออะไรคะ
สไตล์ของน้องปั๋มเป็นแนวไหนครับ
ก็วันนี้ก็ เป็นเสือค่ะ เสือเด็กค่ะ
อ๋อเสือเด็ก
ก็ หวานหวานๆค่ะ สวยๆอ่ะ
มาในแนวหน้าน้องปั๋มน้องปั๋มเราจะบอกเกาหลีเกาหลีใช่ไหมครับแต่แบบชุดก็เป็นสัตว์ป่านิดนึงเพื่อให้แบบ
อ่า
เปรี้ยวๆให้มีอะไรมากขึ้นในตัวน้องปั๋ม
แหม จะเอาเงินมาแจกหนูใช่ไหมวันเนี้ย
อันนี้ รวยอ่ะไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรก็แบบมาตัดชุดเล่น
โอ้ อ๋อจ้า จ้าต้องให้นะตั้งแต่ได้วิสตอมมา
แล้วก็ ขอ act หนึ่งน้องปั๋ม act หนึ่ง
แอคอะไรอ่ะ
ทา pose ท่าหนึ่ง เอาซิเอาซิ
วันนี้ถ้าใครได้ติดตามชม True Moment ตลอดก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของน้องๆที่แต่ละคนมี character ที่แตกต่างกัน แล้วก็เชื่อว่า ในวงการนี้ยังมีที่ว่างให้น้องๆกลุ่มนี้ที่จะไปเติมในจุดต่างๆ ที่ยังว่างอยู่ เพราะว่าแต่ละคนมี character ทั้งนั้น จากการที่พี่กุ้งได้ทำงานด้วยมา 2 อาทิตย์เต็มๆ ตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วได้แบบใกล้ชิด ได้ทำ look ได้ fitting ได้อยู่ด้วยกันนะ
True Move 3G Wi-Fi บนคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์